สวัสดีครับแฟนปีศาจแดงทุกท่านกลับมาพบกับสรุปข่าวสารรอบสโมสรประจำสัปดาห์โดยเฉพาะเรื่องการซื้อขายสโมสรที่มีความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญประเด็นแรกนะครับเริ่มต้นที่ประเด็นที่แฟนผีรอคอยมานานเมื่อมีรายงานที่ทำให้แฟนๆได้ลุ้นอีกครั้งว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นอาจจะยอมปล่อยมือจากสโมสรแล้วจริงๆประเด็นที่หนึ่งนะฮะลอรี่วิทเวลนักข่าวระดับ tier หนึ่งจาก The Athletic รายงานว่าตระกูลเกลเซอร์นั้นได้เปิดใจที่จะพิจารณาขายสโมสรก่อนปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยหวังโกยกำไรที่อาจสูงถึงระดับพันล้านปอนด์จากมูลค่าสโมสรที่พุ่งสูงขึ้นประเด็นที่สองรายงานข่าวต่อเนื่องจากไทยรัฐออนไลน์และสื่ออีกหลายสำนักระบุว่าขณะนี้มีกระแสข่าวเกี่ยวกับกลุ่มทุนที่คาดว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อสโมสรแบบเต็มรูปแบบด้วยมูลค่าที่สูงถึง ห้าพัน ล้านปอนด์เลยทีเดียวประเด็นที่สามสัญญา Drag-Along กำหนดชะตากรรมเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ข้อมูลนี้ถูกตีความว่ามีความเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขในสัญญาที่ทำกับเซอร์จิมแรตคลิฟฟ์ที่กำหนดว่าก่อนเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด หากเกลเซอร์ขายสโมสรเซอร์จิมจะได้รับการคุ้มครองราคาหุ้นขั้นต่ำการเร่งขายก่อนกำหนดนี้จึงเป็นแรงจูงใจสำคัญที่ทำให้ดีลการขายสโมสรอาจเกิดขึ้นได้เร็วกว่าที่คิดข่าวตลาดซื้อขายนาโปลีสนใจยืมตัวไมนูบรูโน่ปัดซาอุ ดีลยืมตัวคอบบี้ไมนูระบุว่านาโปลีทีมดังจากอิตาลีกำลังพิจารณาที่จะกลับมายื่นข้อเสนอขอยืมตัวดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างคอบบี้ไมนูอีกครั้งในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้หลังจากที่ข้อเสนอของพวกเขานั้นเคยถูกแมนยูปฏิเสธไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาบรูโน่ปฏิเสธซาอุด้วยใจรักบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันทีมคนสำคัญของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อหลายสำนักว่าเขาได้ปฏิเสธข้อเสนอก้อนโตจากลีกซาอุดิอาระเบียที่ยื่นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยให้เหตุผลชัดเจนว่าเขายังมีความสุขและยังไม่คิดถึงการย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในเวลานี้ข่าวต่อไปแม็กไกวร์ยืนยันสู้เพื่อตำแหน่งแต่สอบเปิดทางย้ายซาอุปีหน้ารายงานข่าวล่าสุดระบุว่าแม้จะมีข้อเสนอที่มีมูลค่ามหาศาลจากสโมสรซาอุดีโปรลีกซึ่งมีชื่อของอัลนาเซอร์ให้ความสนใจอย่างจริงจังแต่จุดยืนปัจจุบันของ HarryMaguire คือการขออยู่กับสโมสรไปจนสิ้นสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก แม็กไกวร์ซึ่งถูกลดบทบาทลงอย่างมากภายใต้การคุมทีมของผู้จัดการคนปัจจุบันได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งตัวจริงในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างไรก็ตามสัญญาของเขากำลังจะสิ้นสุดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้าและมีรายงานว่าบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดอาจไม่มีแผนเสนอสัญญาใหม่ในระยะยาวให้กับกองหลังวัย สามสิบสอง ปีรายนี้สถานการณ์นี้ทำให้โอกาสในการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวไปยังตะวันออกกลางมีความเป็นไปได้สูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังเดือนมกราคม สองพันยี่สิบหก ที่แม็กไกวร์จะสามารถเจรจาล่วงหน้ากับสโมสรต่างชาติได้ทำให้การตัดสินใจครั้งสำคัญในอาชีพของเขาน่าจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเพื่อแลกกับโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอและสัญญาการเงินก้อนสุดท้ายที่มหาศาลประเด็นกุนซืออโมริมและคำวิจารณ์ปิดท้ายที่ประเด็นของอโมริมกุนซือคนปัจจุบันของทีมที่กำลังเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักไมเคิลโอเว่นอดีตนักเตะกูรูฟุตบอลชื่อดังได้ออกมาวิเคราะห์ฟอร์มของแมนยูภายใต้อโมริมโดยให้ความเห็นว่าปัญหาผลงานที่ย่ำแย่ของทีมนั้นไม่ได้เกี่ยวกับระบบกองหลังสามคนที่กุนซือโปรตุเกสใช้ แต่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนกว่านั้น พร้อมเชื่อมโยงบางอย่างไปถึงการบริหารงานในช่วงของเอริกเทนฮาก เซอร์จิมยืนยันให้เวลา สาม ปี แม้จะมีเสียงวิจารณ์มากมาย แต่เซอร์จิมแรตคลิฟฟ์นั้นก็ออกมายืนยันอย่างหนักว่าเขาจะยังคงให้การสนับสนุนอาโมริม และจะให้เวลาโค้ชรายนี้ถึง สาม ปี เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และสร้างทีมตามแผนระยะยาวต่อไป ก็เป็นอันว่า สัปดาห์นี้เต็มไปด้วยข่าวสารที่น่าติดตามครับ ทั้งเรื่องการซื้อขายสโมสรที่อาจได้เห็นความคืบหน้าเร็วๆนี้ และการให้การสนับสนุนอาโมริมอย่างเต็มที่ ที่น่าจะทำให้สถานการณ์ภายในทีมมีความชัดเจนมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราเพื่อติดตามทุกความเคลื่อนไหวของปีศาจแดงก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ